แม่นหยังกับเบิ้งผมเนี่ยนะครับเด้อจะได้กระไดเสียเพิ่มผมจังไรนะผมเกิดโดนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้อายุก็สิแปดของเจ็ดสิบแล้ว นะครับก็
ดื้อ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 สิบล้านมาแล้วตัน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 
แต่ละค่ายนะครับแต่ละค่ายขอกำลังด้วย
ยกว่าล่ะเป็นเครื่อง คุณวรพงษ์ประนพันธ์ ปั๊ม
ท่าน
ฐานที่ห้าเบิร์ด
ผู้ในการจุดนะครับท่านอาจารย์วีรชัยเดี๋ยวจะเดินไปดูก่อนเพราะว่ามันมีการถูกบั้งไฟที่นอนอยู่ข้างล่างหนึ่งบ้างครับ
ฐานที่หนึ่งใช่ไหม ของไฟไม่รวมตรงไหนบอง ไม่มีปัญหานะครับใช่ไหมไม่มีปัญหาโอเคไม่มีปัญหาครับ
จุดไม่ได้
ต่อไปจะจุดบั้งไฟฐานที่ห้าหมายเลขห้าสามสอง
เรื่องความลบ
เทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อมสามสองหนึ่งป้าย
นะครับ
เอ่อเพื่อยืนยันความ ชัดเจนเดี๋ยวจะหาว่าช่างโกหกนะครับเมื่อสักครู่นี้บ้องไฟระเบิดนั้นไปโดนบ้องไฟของคุณ พิษณุภาคภูมิ ตามตามนี้นะครับเป็นบ้องไฟ ค่ายไสทองนะครับ ธงเขียวฐานห้าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายมันใส่ฐานที่สี่นะครับเราเอา ขอขออภัยนะเราจะดูตามป้ายเป็นหลักนะครับถ้าขึ้นของขึ้นเขียวพร้อมกันเราจะดูตามป้ายเป็นหลัก
ฐานที่สี่ใช่ไหมครับอาจารย์
อยู่ที่ท่านนี่แหละท่านให้จุดบ้างไหน
ฐานที่สี่ครับ number สามหนึ่งครับ
ฐานที่สี่นะครับ โอเคครับผ่านครับโอเคครับ ทุกจุดทุกฐาน ปลอดภัยนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่เบอร์สามสิบเอ็ดของคุณเดชชาติวรวัฒน์ ต่อไปจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่งหมายเลข ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ สถิติขณะนี้นะครับบั้งไฟที่สูงที่สุดขึ้นสูงที่สุดก็คือ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ
ลบออกไปทางคุณแน่ทางฐานที่สามผม ให้คนปล่อยฐานที่หนึ่งก่อนมันมันมันติโดน
ต่อไปเราจะจุด
คนอนุวันหลบมาทางที่
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สาม หมายเลขยี่สิบหก ของคุณโจ้บริษัทพายากรพร้อมเพอร์ตี้เก้าเก้าเก้าจำกัด มอบหมายให้ทางด้านทีมงานโพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
จึก
โก้
ด้วยความเคารพนะครับ
อันนี้ชัดเจน
ท่าน เจ้าของค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายนะครับ ผมดูแล้วนะครับว่าไล่มาจากจากฐานที่ห้ามันจะมีความปลอดภัยมากที่สุด แม่นยังกับเบิ้งผมเนี่ยนะครับเด้อจะได้กระไดเสียเพิ่มผมจะมาแล้วผมเกิดโดนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ อายุก็สิแปดของเจ็ดสิบแล้ว นะครับก็เบิ้งกันนะครับไล่มามันจะมีความปลอดภัย เอากันมาจูฐานที่สามฐานที่สองกับข้ามัดอยู่ เออ เขาก็ได้หยุดอยู่ไล่มาตั้งแต่ฐานที่สี่ที่ห้ามามันกับบ้านเรื่อยมันก็สิลงโตพอดีเจ้านาย นะครับ
ฐานที่ห้ามีความพร้อมฐานที่สี่หลบก่อนได้ไหม ถ้าพร้อมยกมือขึ้นด้วยฐานที่สี่
ไม่พร้อมนะครับไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะครับหลบก่อนได้ไหมครับผมโอเคนะครับ
ฐานห้าฐานห้าพร้อมนะครับ
ฐานที่ห้าหมายเลขห้าหนึ่งเก้าเป็นบั้งไฟของมิสเตอร์ไมเคิล เดรูรี จากออสเตรเลีย พอได้สมีเทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ ไมเคิล three two one zero go
Let's go. ฝรั่งสิ เป็นอย่างนอฝรั่งเป็นอย่างนอฝรั่ง
ไมเคิล เรามีกุสุมมาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณเป็ดปักกิ่ง ฐานสามขอข้อมูลเลยครับท่านผู้กอง
ดื้อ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 สิบล้านมาแล้วกันจะได้เดินเต้นกัน
แต่ละค่ายนะครับแต่ละค่ายขอกำลังด้วย
เออ
เจ้าดาดาใหญ่ใหญ่ใหญ่ดึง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 
คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยเลยนะครับเซฟตัวเองได้เลยนะครับสิบล้าน ถอยเลยครับถอยเลยบาทนี้นี่อยู่หน้ากองด้วยการนี่ว่ามันหัวเขาเลยบาทนี้ ถอยครับถอยถอยถอยเด้อบาทนี้เด้อเพื่อความปลอดภัยอยู่ของ เออ
ผมขออนุญาตไปของน้ำก่อนนะครับเนี่ย
เอาคู่คู่วิริยะไปก่อนบ่คู่แดง
ไปน้ำกัน
เออไปน้ำกัน
พ่อใหญ่รองนะครับเจ้าของค่ายเทพลีลาขอกำลัง แต่ละค่ายนะครับมาช่วยดึงบั้งไฟสิบล้านขึ้นฐานจุดด้วยนะครับ
อยู่กรุงเทพ มาเกิดอยู่กรุงเทพที่มาถามไม่เงี้ยตอน
ยกคนละเป็นเรื่อง คุณวรพงษ์จันทพันธ์ ดื้อดื้อ
สิบล้านนะครับสิบล้านสิบล้านสิบล้าน
เสียงสวดๆนะพี่น้องเอ้ยตบมือเบิ่งของใหญ่ครับ
เออ สิบล้านนะครับสิบล้าน
ช่างเทเวลา ไหน ถามราคาเท่าไหร่บ้านนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่
แปดร้อย
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับอาจารย์
ไปไปไปนะ โอเคนะ คุณพัทยายงเสนาเบอร์สามแปดฐานที่สอง
อ่ะบางบางหันบ่บอกครับฐานสองครับตุ่ม
ขอให้เฮาเพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องมาโดยตลอดครับ อาผม พันตำรวจโทสมัครโสสมัครโสภาวนา ผู้ที่ให้กำเนิด บั้งไฟล้าน ตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีล่วงมาแล้วครับ บั้งไฟสวยงาม ชนิดที่ว่าขึ้นไปแล้ว บ่มีอันตรายครับ โดยมีลม
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อ อนุญาตให้จุดบั้งไฟล้านและสิบล้านเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอพนมไพร ในช่วงนี้
อเมซิ่งพนมไพรบั้งไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกเห็นเรื่องรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโหงว่า กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่นี่บั้งไฟสิบล้านพนมไพร โด่งดังไกล ทั่วอีสานตำนานเรา ผมมือไหนแน่มึง โอ้ยผมเอาไปตอนผมมือมาดิแม่
เอาเลยครับบานี่เอาเลยครับหมดแล้วหางเครื่องเข้าไปในหลังเวทีแล้ว
แล้วเดี๋ยวความเหมาะสมเด้อ แล้วเราไปปะนะไปแล้วเราไป
แล้วเหรอครับอาจารย์
สาม
โอ้ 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 โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องเจ้าอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้พลังคนจิตตัวห่างเลย ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมบอก น้ำตาจะไหล
ดีใจดีใจนะครับตกใจนะ
รอจะพูดก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนอาณาก็จุดนะครับ